สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงของก้อง โกศัย วันนี้มาถอนถั่วลิสงนะฮะ ถั่วลิสงที่ผมปลูกไว้กับแม่นะครับ มาถอนตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ ดูครับหนาม <laughs> นี่บ้านผมเรียกหนามไก่ไห้นะฮะ โดนมือนี่เจ็บมากเลยนะครับเนี่ย ไก่ยังร้องไห้นะ คิดดูคุณผู้ชมนะฮะ หนามไก่ไห้เยอะมากนะครับ ขนาดเรามาดายหญ้าแล้วนะฮะ นี่หนามไก่ไห้นี่เจ็บนะฮะ นี่ขนาดเรามาดายหญ้าแล้วนะฮะ เราก็จะเอาบางส่วนนะครับ บางส่วนที่มันรกเกินเราก็จะปล่อยทิ้งให้นกให้หนูไปนะฮะ นี่ผมถอนได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็จะหาถอน หาต้นถอนตามพงหญ้านี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ นี่มันก็มีหัวบ้างนะ สำหรับถั่วนะครับ ฝนก็ตกลงมาเมื่อเช้านะ ก็ยังเรียกว่าเด็ด ยังเด็ดไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวก็จะลองถอนนะ นี่เดี๋ยวก็จะหาต้นถอนเนี่ยนะฮะ หาต้นใกล้ๆนี่ถอน นี่หนามไก่ไห้เยอะมากนะครับเนี่ย โอ้โห เกี่ยวทีนึงนี่น้ำตาเล็ดเลยนะฮะ ไก่ยังร้องไห้ คิดดูคุณผู้ชม อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณสุดถึงสุดนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวก็จะหาต้นแล้วก็ถอน ถอน ถอน ก็ยังมีต้นอยู่นะครับ ก็ยังมีเม็ดอยู่สำหรับถั่วเรานั่นเองนะครับ นี่วันนี้มาถอนถั่วลิสงนะฮะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละคุณผู้ชม เมื่อวานถอนกันสามคน พ่อ แม่ แล้วก็ปู่ ลุงนะฮะ ลุงมาช่วยถอนเมื่อวาน สี่คน นี่หนามไก่ไห้นี่ โดนมือนี่เจ็บมากนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็มันจะมีหนามแหลมๆที่ติดมือนี่ โอ้โห ปวดมากเลยนะฮะนี่ เดี๋ยวก็จะถอนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับต้นถั่วของเรานั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะให้กับหนุ่มก้อง โกศัย ก็จะได้ผลิตคลิปดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะ มีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ